เอามาต่อกันที่การ พูดถึงความพร้อมนะครับ วิพากษ์วิเคราะห์นะครับ แล้วก็คาดเดาผลการแข่งขันรวมทั้งฟันธงเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นรอบน็อกเอาท์เล่นกันที่เมืองลูสนะครับ ประเทศโปแลนด์นะครับ คู่ที่สองที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็นคู่ที่เล่นต่อจากคู่ของอิตาลีกับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือทางด้านของ ทีมชาติโปแลนด์นะครับ ทีมที่เข้ารอบมาในฐานะอันดับที่สี่จะเจอกับจีนนะครับ ทีมที่เข้ารอบมาในฐานะอันดับ ที่ห้านะครับ เออ ก็ปีนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นปีที่ทั้งสองทีมเองเนี่ยอ่ะอย่างโปแลนด์ก็ยังยึดโครงชุดเดิมมีใหม่มาเพิ่มบ้างแต่จีนแน่นอนชัดเจนว่าไม่มีขุมกำลังหลักเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดตรงนั้นอยู่กับผมนิกธีร์ธวัชแล้วโค้ชหนึ่งวิชัยบิดาสวัสดีครับโค้ชหนึ่ง
สวัสดีครับ
อ่ะมาต่อโค้ชคู่นี้นะโค้ชหนึ่งนะคู่นี้เนี่ยเขาจะเล่นกันในคืนวัน พุธนี่แหละที่ ยี่สิบสาม ในเวลาตีหนึ่งก็คือหลังจากจบของคู่อิตาลีกับ อะไรนะเจอกับอเมริกาเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้มาดูเกมคู่นี้นะครับโปแลนด์กับทางด้านของสหรัฐให้คุณพูดถึงโปแลนด์ก่อนในฐานะอันดับที่สี่เล่นไปสิบสองนัดชนะเก้าแพ้สาม
โปแลนด์โปแลนด์กับจีนเปล่า
อ่ะโปแลนด์กับจีนโปแลนด์เล่นไปสิบสองนัดชนะเก้าแพ้สามนะครับหนึ่งในเก้าเกมที่ชนะก็คือเกมแรกที่ชนะทีมชาติไทยไปสามต่อศูนย์เซตนะครับส่วนเกมที่แพ้เนี่ยก็ถือว่า เอ่อแพ้ชาติใหญ่ๆเป็นส่วนใหญ่แล้วกันไม่ได้แพ้ชาติที่เป็นชาติที่ถือว่าพวกเขาเหนือกว่าสักเท่าไหร่นัก
ครับ
คุณพูดถึงโปแลนด์เอาเอาเอาย้อนความจำในวันที่เขาเปิดสนามกับไทยก็ได้ปีเนี้ย
คือ
อืม
คือสำหรับผมเนี่ยโปแลนด์ชุดนี้เขาเล่นด้วยกันมานานนะ
อืม
นะครับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็ก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ คือ โปแลนด์เนี่ยเป็นเป็นบอลที่อาศัยอาศัยตำแหน่งบอลหลักนะบีหลังเขาเน้นบีหลังใช่เน้นบีหลังแล้วก็
สตีเชียกอืม สั้น
สั้นนะครับอืม
ป้าน้อยอืม
ส่วนหัวเสาเนี่ยเน้นเอาไว้รับเยอะนะครับ แต่ผมก็ มองว่าเอ่อการแข่งขันที่ผ่านๆมาเนี่ย โปแลนด์ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันเล่นไม่ค่อยเสถียร
อ่า
อ่ะเขาเรียกอะไรอะจังหวะสวิงอะขึ้นขึ้นก็พีคแบบน่ากลัวลงก็ลงจนน่าใจหายเหมือนกัน
ครับ อืม เออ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 
นะครับ
คือคือจะย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับไทยวันนั้น สามศูนย์ ก็จริงนะแต่แต่ละเซตไม่ขาดนะ
อืม ไม่ขาด
ถ้าจำกันได้ยี่สิบสอง
ไม่ขาด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรอยู่อย่างเงี้ยเออ
ครับ คือคือผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาเขาเจอเจอทีมเคี้ยวๆหรือเจอเจอทีมตื้อดีๆเนี่ยโปแลนด์มีหลุดนะหลุด
อืม
แล้วคิดว่าในในเนี่ยหนึ่งในหกเนี่ยคิดว่าโปแลนด์เนี่ยพอเจอเกมตื้อๆโปแลนด์ไปก่อนเพื่อนเลย
หมายความว่าไงหนึ่งในหกถ้าเจอเกมตื้อๆไปก่อนเพื่อนหมายถึงว่า
ไม่หมายถึงว่าถ้าเจอกันหมดในเนี้ยหมายถึงเออเออใช่ฟิลอะ
อ๋อหนึ่งในแปดหนึ่งในแปดถ้าแบบ
ไม่เอาแค่หนึ่งในหกเอ่อ
ไม่นับเยอรมันกับสหรัฐ
อเมริกาตอนเนี้ยไม่นับเอาแค่นั้นพอ
ถ้าบอกว่าโปแลนด์อุ้ยคือโปแลนด์กำลังจะดูเป็นรองจีนที่เป็นจีนที่ไม่มีจูถิงกับหลี่หญิงหญิงแล้วก็หยวนซินเย่เหรอ
คือผมมองว่าด้วยด้วยจีนเนี่ยถึง ถึงเขาจะขาดตัวหลักไปแต่ว่าผมมองว่าความเสถียรของเขาอะมี
นี่ big three เลยนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวหลักนะคนหนึ่ง big three เลยนะ
อืมผม
หญิงหญิงจูถิงซินเย่
อืมแต่แต่ถ้าถ้าคุณดูเอ่อเกมการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ย จีนเนี่ยเขาเล่นเสถียรนะถึงถึงจะแพ้
ไม่มีซุปตาอืม
ใช่ไม่ถึงจะแพ้แต่ว่าเขาด้วยมาตรฐานการเล่นเรารู้ว่าขีดจำกัดเขาอยู่ประมาณไหน
อืม
แล้วเวลาเจอเกมตื้อๆเนี่ยก็ ก็หลุดเอ่อไม่หลุดยากขนาดนั้น
คือคือจีนเองปีนี้เขาแพ้สามนัดคือสถิติเท่าโปแลนด์คือแต้มเป็นรองสามคะแนนแต่นัดที่แพ้มันก็รับได้นะมันก็คือการแพ้ทางด้านของอิตาลีใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าจีน
อืม
แพ้ใครบ้างในใน VNL ปีนี้อ่ะผมจำได้ว่าแพ้อิตาลีนะครับแล้วก็แพ้ในส่วนของอ่ะมีมีมีแพ้โปแลนด์มา
อืม ครับ
มีแพ้โปแลนด์มาในรอบแรกนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งที่แพ้เอ่อ
ครับ
ก็คือการแพ้ให้กับ เดี๋ยวนะฮะ ตุรกี
อืมตุรกี
รับได้ไหม อิตาลีโปแลนด์ตุรกีเออ
เพราะว่ารับได้
อืมกับโค้ชใหม่นักกีฬา
อย่างอย่าง
gen ใหม่แต่มีเก่าผสมเล็กน้อย
อืม อืมคือคือที่ผมชอบจีนเนี่ยด้วยด้วยด้วยที่ผมเป็นโค้ชใช่ไหม
อืม เออใครเล่นก็เหมือนกัน
คือ ไม่ไม่คืออย่างนี้ อ่าอย่างโปแลนด์เนี่ยเหมือนแบบวันไหนเขาไม่เอาจริงเขาก็ feel แบบแบบเขาเรียกอะไรดูแบบไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จีนน่ะสำหรับผมเนี่ยเขาเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกนัด
อืม
แล้วทีเนี้ยมันส่งผลนะเวลาเวลาเล่นจริงอ่ะถ้าสมมุติคุณซ้อมเนี่ย คุณไม่ตั้งใจแต่คุณจะไปตั้งใจตอนแข่งเนี้ย
อืม
มันเขาเรียกอะไรเต็มที่อ่ะสี่ห้าลูกตั้งใจได้สี่ห้าลูกก็ก็แบบอยู่กลับมา feel เดิมที่แบบเคยไม่ตั้งใจแล้วแต่อย่างจีนเนี่ยเขาใส่เต็มมาตลอดเขาดันเพดานเด็กขึ้นเด็กขึ้นเด็กขึ้นตลอดไม่แน่เขาอาจจะมา
กับ อืม อืม
peak เอ่อ
อุ้ยผมคือคือผมว่าในในในรอบสนามหนึ่งสองสาม
ช่วงนี้ก็ได้จีนอ่ะ
ถึงจะไม่ใครมองว่าดีไม่แต่ผมว่าเป็นทีมที่เอาตัวรอดได้
อืม
อาจจะยังไม่ถึงขั้นสุดเพราะว่าต้องยอมรับว่าครึ่งทีมคือเจนใหม่
อืม
แกนนำเป็นบูเหมิงเจี๋ย
อืม
เอ่อแต่ เอ่อผมมองว่าในส่วนของสิ่งที่มันทำให้จีนชุดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ก้าวขึ้นไปได้เร็วคือในที่นี้หมายถึงว่าเล่นปีแรกโดยที่มันไม่ได้ถือว่า อยู่ในฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นหรือว่าต้องปรับสภาพเท่าไหร่นะคืออะไรรู้ไหมคือการที่โค้ชของเขาเนี่ยคนใหม่ก็คือเจ้าหยงเนี่ย
อืม
เขาก็เคยเป็นอดีตของโค้ชทีมยูยี่สิบเอ็ดมาก่อนอ่าแล้วพอเขาขึ้นมาทำปุ๊บชุดใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็คือเด็กของเขาว่าแหละที่เขาทำมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันก็โตขึ้นมาพร้อมจะเล่นชุดใหญ่ตรงนี้เกี่ยวไหม
อืม อืม อืมผมว่าเกี่ยวนะ
อืม
คือในในเมื่อคุณเห็นพัฒนาการเด็กอะ
รู้มือรู้มือ
มันรู้มือคุณมีคู่มือการใช้แล้วอะ
เออ
คุณจำเป็นต้องมาลองเด็กคนนี้ไหมต้องมาหาอะไรหาอะไรเพิ่มเติมหาข้อมูลเพิ่มเติมไหมไม่แล้ว
อืม
ไปต่อได้เลย
อืม
แล้วก็อะไร มีข้อมูลเสร็จปุ๊บรู้เลยว่าขาดอะไรต้องเพิ่มอะไรมันมันไวถ้าอย่างเงี้ยมันไว
อืม คือ คือเนี่ยรายการ วี เอ็น แอล เนี่ยมันเป็นรายการที่ชาติยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเขาชอบจริงๆเลยมันได้ลองนั่นลองนี่มากมายไปหมดเลยนะคนหนึ่งนะ
ใช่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 
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เอออย่างผมถามว่าอ่ะในชุดจีนปัจจุบันเนี่ยที่เอามาใช้ใน วี เอ็น แอล ปีนี้เนี่ยมันสู้หญิงหญิงสู้จูถิงไม่ได้หรอกแต่ว่า
สู้ไม่ได้
เด็กพวกนี้มันมีเกมอะแล้วมันได้ได้เล่นกับทีมระดับโลกอะนะ
ใช่อย่างอย่างที่ผมบอกคุณอะอย่างยกตัวอย่างอย่างอิตาลีอะก็คืออะไรเห็นไหม
เออ
ด้วยระดับของผู้เล่นไม่ห่างกัน เนี่ยเขาพยายามจะทำจีนอย่างนั้นอยู่ถ้าวันหนึ่งจูทิงเจ็บตัวหลักเจ็บทำไงอะถูกไหมครับถ้า
อืม
ไม่ไม่ปั้นขึ้นมาเพื่อใช้อะก็จะเหนื่อยเหมือนกัน
ใช่ก็ก็ก็ทำทีมในลักษณะที่มีมีตัวเก๋าตัวประสบการณ์อยู่ไว้สักกลุ่มหนึ่งอ่ะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเด็กกลุ่มที่สักอ่ะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วก็กลุ่มแบบต่ำยี่สิบไปสักนิดสักหน่อยผสมผสมกันไป
ครับ ครับ อืม อืม
คือแล้วเป็น วี เอ็น แอล เป็นรายการที่ชาติพวกนี้มองว่า ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
<laughs> เพราะว่าเป้าหมายมันอยู่ที่โอลิมปิกกับชิงแชมป์โลกหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็จะต้องมีบางชาติที่มันก็ยังจะต้องใส่เต็มในทุกสนามและทุกนัดเพื่อความอยู่รอดหรือเพื่อความต้องการที่อยากจะเข้ารอบถูกไหมฮะ
อืม ใช่เพื่อเป้าหมายเป้าหมายของเขา
เออแต่อย่างอิตาลีบราซิลญี่ปุ่นจีนตุรกีอะไรพวกนี้เขาสามารถที่จะโลผู้เล่นได้แบบ test ได้เลยอะเพื่อที่จะมาใช้รายการใหญ่นี่ข้อดีของพวกเขาจริงๆนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชหนึ่งบ้านโปแลนด์ต้องย้ำว่าบ้านโปแลนด์นะครับ
อืม
ในสนาม แรกเนี่ยตั้งแต่พวกเขาเจอกันเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเนี่ย วันนั้นเนี่ย เล่นที่จีนนะจีนเป็นเจ้าบ้านนะที่ปักกิ่งสนามเดียวกับไทยแหละแล้วจีนแพ้คาบ้านไปหนึ่งสามวันนี้สลับกันมาเป็นบ้านโปแลนด์คุณว่าเกมนี้มันจะออกมาไง
อืม ครับ ครับ คือถ้าเลือกเชียร์นะผมเลือกเชียร์จีนแต่ว่า
จีนเหรอ
ถ้าผลการแข่งขันนะผมคิดว่าโปแลนด์ประสบการณ์
อ่า
ประสบการณ์ นะครับก็ต้องให้เขา
อืมอืม
ใช่ฟันธงโปแลนด์
โปแลนด์เข้ารอบ
ใช่แต่เชียร์เชียร์จีน
แต่เกมนี้เกินเกินสามเซตแน่นอนใช่ไหม
อืมผมว่าสามหนึ่ง
อ
สามหนึ่งสามหนึ่งเพราะว่าอย่างจีนเนี่ยเป็นเป็นบอลที่
ื ม
ถ้าทำเสิร์ฟได้นะเป็นบอลที่บล็อกโครงสร้างดี
อ่าโอ้โหจีนนี่บล็อกแม่งสุดยอดในเอเชีย
ใช่ใช่ใช่เพราะบอลสั้นเขาก็ยังดีอยู่
ยิ่ง ไอแต่ว่าไอซินเย่ไม่อยู่แต่หวังยวนหยวนยังอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ได้อยู่พร้อมกันเมื่อไหร่นี่โอ้โหผมดูในโอลิมปิกนี่
อืม
แต่ถ้ากลับกันถ้าวันนี้จีนมีทั้งจูถิงหญิงหญิงแล้วก็ซินเย่เป็นต่อเลยไหม
มัน อืมผมว่าผมว่าเป็นต่อเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกกับผู้เล่นหน้าใหม่คือวอลเลย์บอลน่ะเหลี่ยมอยู่ในกระเป๋า
อืมอืมอืม อืม
ครับเลือกออกมาใช้ตอนไหนแค่นั้นเองคือ
อืม
ว่าผู้เล่นประสบการณ์เนี่ยลูกพลิกแพลงลูกที่เล่นแล้วทีมตัวเองได้เปรียบเวลาสถานการณ์ที่มันแย่ๆนะเขาตัดสินใจได้ดีฉะนั้นแล้ว
ฮะ
ถ้าแบบสถานการณ์ทีมเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ ที่มันไม่สามารถคิดได้
ครับ
ครับไอ้พวกนั้นอะสำคัญวอลเลย์บอล
โอเคนะประมาณนี้นะครับสรุปคู่นี้อีกครั้งหนึ่งเป็น
ครับ โปแลนด์
โปแลนด์
ใช่แต่เชียร์จีนนะ
แต่แต่มุมพลิกมีใช่ไหมมุมมุมมุมที่อาจจะเป็นจีนก็มี
มีมีมี มีมี
เออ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 นะครับอ่ะคู่นี้โค้ชหนึ่งก็บอกว่าน่าจะเป็นโปแลนด์ที่ได้ไปต่อแต่เชื่อว่าอาจจะมีการเล่นที่มากกว่าสามเซต
ครับ ใช่
เออนะครับก็ไปติดตามกันแล้วกันนะครับเกมใน วันนี้แหละนะครับวันเป็นแต่เป็นแต่เป็นเป็นเช้ามืดของ วันที่ยี่สิบสี่นะครับเกมคู่ระหว่างทางด้านของโปแลนด์กับ จีนนะครับในเวลา
ครับ
ตีหนึ่งเออนะครับก็เดี๋ยวใครที่
ครับ
ชนะในคู่นี้เนี่ยก็จะเข้าไปรอพบผู้ชนะของคู่ระหว่างทางด้าน อิตาลีกับสหรัฐ
ครับ อืม
<laughs> ก็สยองอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรคือมันผ่านรอบนี้ไปอย่างน้อยมันยังมีให้ทีมที่สามให้เล่นเออนะครับ
ใช่ใช่ผ่านรอบนี้ไปให้ได้ก่อน
เออโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับว่าคู่อื่นจะเป็นอย่างไรคลิปนี้เราลากันไปก่อนเท่านี้สวัสดีครับ